ปฏิเสธไม่ได้ว่า Glamrock Freddy เป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นต้นแบบมาจาก Freddy Fazbear ผลิตโดยบริษัทอย่าง Fazbear Entertainment ซึ่งต้องยอมรับว่า Glamrock Freddy นั้นจะมีความแตกต่างจากเจ้าตัว Freedy ตัวภาคก่อนๆที่เราเคยเจอมา ปกติเจ้า Freedy เนี่ยจะมาทำร้ายผู้เล่นแล้วก็จะสร้างความตกใจในทุกๆภาค กลับกลายเป็นว่า Glamrock Freddy ได้ช่วยเหลือเด็กชายอย่างเกเกอรี่ให้หนีรอดออกจากห้างเมกาพิกซาเพกที่เต็มไปด้วยหุ่น animatronics ที่พยายามจะไล่ล่าเขา และอีกหนึ่งสาเหตุที่น่าสงสัยก็คือว่าทำไมเฟรดดี้ถึงช่วยเหลือเกเกอรี่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับ AuAwesome TV เช่นเคย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นของประวัติตัวละครอย่าง Glamrock Freddy กัน ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ออกมาในเกม Security Breach ภาคนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นมิตรแล้วก็ช่วยเหลือเกเกอรี่ แถมเฟรดดี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นหุ่น animatronics ตัวเดียวนะครับที่จะแตกต่างจากหุ่นอื่นในเกมนั่นเองซึ่งสาเหตุที่ทำไมหุ่นยนต์ทุกตัวถึงถูกแฮกระบบนะครับ ผมต้องย้อนกลับไปเล่าในคลิปที่ผ่านมาเกี่ยวกับประวัติของแวนนี่ซะก่อน แวนนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวกระต่ายที่ได้แฮกระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท Fazbear Entertainment ในห้างสรรพสินค้า Mega Pizzaplex แห่งนี้ และทำให้หุ่นทุกตัวเนี่ยแสดงอาการบ้าคลั่ง แต่ว่ามันไม่ได้รู้ตัวว่ามันผิดปกตินะครับ
I'm not sure what exactly is wrong, except that it's making the robots more eerie than entertaining. You like that? Eerie instead of entertaining?
เราจะสังเกตได้ว่าตัวละครที่มีลักษณะคล้ายๆกับเฟรดดี้อย่างร็อกซี่ ชิก้า แล้วก็มอนตี้นะครับ จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนมากกว่าตัวละครอื่นเลยนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปว่าจริงๆแล้วเฟรดดี้เนี่ยก็ได้ถอดระบบออกมาอยู่ในรูปแบบของ safe mode แล้ว แล้วก็ได้พูดคุยกับเกเกอรี่ที่อยู่ในหน้าอกของเฟรดดี้นะครับเฟรดดี้เป็นหุ่น animatronic ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยครับ รวมไปถึงลักษณะนิสัยของเฟรดดี้เนี่ยก็เป็นคนที่ได้พบกับเด็กๆมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะในหน้าอกของมันเนี่ยสามารถซ่อนเค้กเอาไว้ได้นะครับ รวมไปถึงนิ้วของเขาเนี่ยสามารถใช้จุดไฟได้ เพราะว่าจะไว้จุดเทียนวันเกิดให้เด็กนั่นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่เป็นไปได้ว่าเฟรดดี้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ถูกแฮกระบบนะครับ แล้วก็มีความคุ้นเคยกับเด็กคนอื่นๆ มากกว่าตัวละครอื่นๆนะครับแต่ตัวละครเฟรดดี้เนี่ยอาจจะมีระบบที่แฮกได้ยากกว่านะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถจดจำหน้าตาของเด็กได้ด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยจะมีการสแกนผ่านตัวละครเกเกอรี่ครับ แต่ว่าเฟรดดี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกับเกเกอรี่นะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเกเกอรี่เนี่ยจะแอบเข้ามาในห้างแห่งนี้นั่นเอง
How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office. Huh. Connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
ถึงแม้ว่าเกเกอรี่นะครับจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประวัติในห้างแห่งนี้นะครับแต่ว่าเฟรดดี้ก็ยังเชื่อใจว่าให้ระวังเวเนซ่านะครับที่พยายามจะจับตัวเกเกอรี่ด้วยสาเหตุบางอย่างนั่นเอง ซึ่งเฟรดดี้นะครับก็ถูกออกแบบมาให้ช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะครับทำให้กลายเป็นว่าการที่มันได้เข้าไปสู่ระบบ safe mode เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวจิตใต้สำนึกของเฟรดดี้เองนะครับได้เปลี่ยนไปแล้วก็ได้มาช่วยเหลือเกเกอรี่นั่นเอง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแวนนี่ก็พยายามจะแฮกระบบของเฟรดดี้ต่อนะครับโดยที่ได้ตัดระบบของเฟรดดี้ออกจากเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ทุกตัวก็ถูกตัดระบบออกจากเซิร์ฟเวอร์หลักเหมือนกันเพราะว่าไม่อยากจะให้บริษัทแฟสแบร์นะครับจับได้ว่าตอนนี้เฟรดดี้แฟสแบร์แล้วก็หุ่นทุกตัวในห้างนี้นะครับผิดปกตินั่นเองและนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบริษัทถึงจับไม่ได้ว่าตอนนี้หุ่นนั้นผิดปกติแล้วนั่นเอง และในส่วนต่อมาคือทำไมเฟรดดี้ถึงสามารถพูดคุยกับเกเกอรี่แล้วก็เวเนซ่าเหมือนกับเป็นคนจริงๆเลยนะครับ การปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นนะครับมันมีที่มาที่ไปจากม้วนเทปวิดีโอของแวนนี่ครับที่ได้มีการตั้งโปรแกรมให้หุ่น animatronic ตัวนะครับสามารถพูดคุยกับคนได้แบบสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งมันมาจากตัวกริชแท็บนะครับที่พยายามจะแทรกแซงตัวแวนนี่ให้เข้าไปแฮกระบบ แล้วก็ทำให้หุ่นทุกตัวนะครับสามารถพูดคุยกับคนได้นั่นเอง แต่สิ่งที่แปลกก็คือว่าทำไมเฟรดดี้นะครับถึงช่วยเหลือเกเกอรี่ครับมีสาเหตุที่ไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับจากตัวของเฟรดดี้ที่พูดออกมาเองนะครับว่าอยากจะช่วยเกเกอรี่นะครับแต่ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากจะช่วยนะครับ ส่วนต่อมาคือดูเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวละครหนึ่งครับที่เฟรดดี้เนี่ยคิดถึงมาตลอดนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่าง Bonie นั่นเอง Bonie เป็นหุ่นยนต์ animatronic กระต่ายนะครับที่อยู่ในโซนของโบลิ่งของบอนนี่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่า Bonie เนี่ยเคยจะถูกจัดแสดงมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตัวของ Bonie นะครับถูกแทนที่โดยเจ้าหุ่นยนต์จระเข้อย่างเจ้าตัวมอนตี้แทนด้วยสาเหตุที่ว่า Bonie เนี่ยมีความผิดปกติทางระบบนะครับทำให้เฟรดดี้เนี่ยก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนคนนี้มากๆเลย
I do not come up here anymore. I miss him.
และสาเหตุต่อมานะครับว่าทำไมเฟรดดี้ถึงมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาในหัวนะครับความคิดที่ว่าทำไมถึงต้องมาปกป้องเพื่อนของเขาด้วยนะครับทั้งที่เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเฟรดดี้นะครับเป็นห่วงเพื่อนๆของเขามากๆเลยเพราะว่าเขาดูเหมือนว่าจะหาสาเหตุให้เป็นคำอธิบายให้กับตัวของเกเกอรี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ animatronic ทุกตัวนะครับถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความบันเทิงนะครับแทนที่จะมาทำร้ายเด็กนะฮะซึ่งมันน่าจะมีสาเหตุอื่นนะครับที่ทำให้หุ่นพวกนี้นะครับถึงมาทำร้ายเกเกอรี่นั่นเองแถมเฟรดดี้ก็เชื่อใจเพื่อนๆของเขามากเลยนะครับแถมไม่อยากจะใช้ชิ้นส่วนของเพื่อนๆนะครับมาซ่อมร่างของตัวเองที่กำลังจะเสียหายนะครับซึ่งสาเหตุของการที่ทำไมเฟรดดี้ถึงมีความเชื่อใจเพื่อนๆของเขาเพราะว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการแขกที่สำคัญก็คือว่าเขาไม่น่าจะทำร้ายคนแน่นอนถ้ามันไม่มีสาเหตุอื่นนะครับ
We have to get these. We could upgrade you.
Gregory, those parts belong to my friends. I would never do anything to hurt them.
What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve.
There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming.
รวมไปถึงเฟรดดี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองนะครับได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่ใช่เป็นหุ่นตัวแรกเฟรดดี้ได้เกิดขึ้นมานั่นเองแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฟรดดี้ก็มีความสับสนในตัวเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ครับ
I've never been allowed in here before. This must be where I was born. Look at all the endos. They are all the same. Have I always been a Freddy? Am I Monty with a different shell? What if I am not the first Glamrock Freddy? Are there more of me at other pizzerias? Do we all feel the same? Am I special? If I am mass-produced, am I still art?
I don't know. I'm just a kid. Maybe we should get you out of here. I don't think it's good for your programming.
ซึ่งมันก็มีจุดสังเกตหลาย ๆ อย่างนะครับที่ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลกดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฟรดดี้เนี่ยหมดแบตเตอรี่ไปนะครับเฟรดดี้นะครับจะเกิดเหตุการณ์อารมณ์เสียขึ้นมาแล้วก็ทำการจัดการเกเกอรี่ทันทีครับถ้าแบตเตอรี่หมดรวมไปถึงนะครับถ้าสมมุติว่าเกเกอรี่นะครับได้ซ่อมแซมเจ้าตัวเฟรดดี้แล้วเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเฟรดดี้ก็จะทำร้ายเกเกอรี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทฤษฎีที่ผมอยากจะมาพูดถึงมันมีอยู่2ทฤษฎีครับ โดยทฤษฎีในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายถึงว่าทำไมเฟรดดี้นะครับถึงได้เชื่อใจเกเกอรี่ครับสิ่งสำคัญก็คือว่าเหมือนกับว่าเกเกอรี่เนี่ยเป็นเด็กที่มีความชำนาญด้านของการซ่อมแซมหุ่นยนต์แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กฉลาดคนหนึ่งนะครับที่สามารถซ่อมอุปกรณ์หุ่นยนต์ได้นะครับถ้าเป็นเด็กทั่วไปอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมว่าจะสามารถซ่อมหุ่น animatronic ด้วยตัวเองครับผมคิดว่าน่าจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเกเกอรี่ก็สามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ดูจากชิ้นส่วนของชิก้ามอนตี้แล้วก็ร็อกซี่นะครับเห็นแป๊บเดียวนะครับก็นำไปซ่อม ชิ้นส่วนที่เฟรดดี้นั้นเสียหายได้เลยนะครับแล้วก็หาวิธีในการจัดการทั้ง 3 ตัวละครได้ด้วยนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับตัวของเกเกอรี่เองเนี่ยก็มีความสามารถในการจัมป์แบตได้ด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าในฉากจบแบบ Exit Dog นะครับตัวของเกเกอรี่เนี่ยสามารถขับรถแวนได้นะครับแล้วก็ยังสามารถซ่อมเจ้าตัวเฟรดดี้ที่แบตเตอรี่หมดนะครับโดยการจัมป์แบตจากรถแวนกับหุ่นเฟรดดี้นะครับทำให้เฟรดดี้นั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าทฤษฎีนี้มันก็ยังคงไม่สามารถยืนยันได้ว่าทำไมเฟรดดี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับถึงมีความรู้สึกถึงเพื่อนของเขานะครับที่อยู่ใต้ดินของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้จะมีฉากที่เหมือนเฟรดดี้จะรู้ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยได้อยู่ใต้ดินแห่งนี้นะครับและเขาเคยมาที่มาก่อนนั่นเองแต่ปัญหาก็คือว่าตอนที่เฟรดดี้ได้เผชิญหน้ากับบอสตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างวิลเลียมอัฟตันนะครับที่ลงมาพยายามจะควบคุมร่างของเฟรดดี้นั่นเองซึ่งเฟรดดี้นะครับก็พยายามจะขัดขืนคำสั่งนะครับโดยที่เกเกอรี่ก็ช่วยเหลือนั่นเองโดยการจุดไฟเผาเจ้าตัววิลเลียมอัฟตันนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าตอนที่ลงมาเนี่ยเหมือนกับว่าเฟรดดี้เนี่ยจะบอกว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ตัวฉันนะครับนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีทฤษฎีที่2เกิดขึ้นมาครับนั่นก็คือทฤษฎีของการที่เฟรดดี้เนี่ยจะถูกวิญญาณของใครบางคนนะครับสิงเข้าไปอยู่ในหุ่น animatronics ของเฟรดดี้ที่จะเหมือนกับลักษณะเดียวกับวิลเลียมอัฟตันที่อยู่ในชุดตุ๊กตานั่นเองนะครับซึ่งในทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวละครอย่างไมเคิลอัฟตันนะครับซึ่งเป็นลูกชายของวิลเลียมอัฟตันที่ได้กลับมาอีกครั้งนึงนั่นเองนะครับโดยในฉากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ว่าในตอนนี้นะครับในคลิปนี้จะเป็นการสรุปเฉพาะแค่ที่มาที่ไปของเฟรดดี้เท่านั้นนะครับว่าทำไมถึงมาช่วยเกเกอรี่ครับแล้วก็สาเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานั้นเนี่ยมันมีทฤษฎีที่เป็นไปได้ว่าเกเกอรี่นะครับจะเป็นคนช่วยเหลือเฟรดดี้ตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับให้เข้าสู่ระบบ safe mode นั่นเองนะฮะหรือว่าไม่เป็นไปได้อีกอย่างก็คือว่าเฟรดดี้นั้นเข้าไปสู่ระบบของ safe mode เองแล้วก็ไม่สามารถแฮกระบบได้เพราะว่าเฟรดดี้เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากหุ่นตัวอื่นนั่นเองนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของตัวทฤษฎีของเจ้าตัวเฟรดดี้นะครับที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อได้ฟังกันนะครับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมแล้วก็แน่นอนครับฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของประวัติตัวละครอย่างแวนนี่แล้วก็จะตัวมูนดรอปได้นะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ